เวลาขายของนะทุกคน อย่าให้ TikTok รู้งานมาก
ไม่ TikTok ดูอยู่
อ๋อเหรอ เดี๋ยว TikTok ปลิว
พี่เขามอนิเตอร์ให้อยู่
เดี๋ยว TikTok ปลิวนะ เดี๋ยว TikTok ปลิว คือ ละการ์ดอะไม่อยากเอาตะกร้าขึ้น เพราะว่าเวลาเอาตะกร้าขึ้นน่ะมันพูดอะไรมากไม่ได้เว้ย เวลาเราพูดอะไรเยอะอะสมมติเราเผลอพูดสกัดตัวนี้ สมมติเราเผลอพูดอะไรแบบนี้ใช่ไหม มันจะทำให้ช่องเราปลิว แล้วมันจะทำให้ตะกร้าหาย เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเห็นว่าเดี๋ยวเราขึ้น เดี๋ยวเราลง เดี๋ยวเราขึ้น เดี๋ยวเราลง คือมันคือทริคนะ ใครแบบอยากเอาไปใช้ก็ลองเอาไปใช้ได้ เราก็จะค่อยๆเข้า ค่อยๆออก ค่อยๆเข้า ค่อยๆออกอะไรอย่างเงี้ย ใครอยากสั่งนะคะ กดเข้าไปในหน้า TikTok card ก็ได้ ก็กดสั่งได้เหมือนกัน
ตะกร้าตรงไหนเขา
ตะกร้าอยู่ตรง Account นะ สามารถกดสั่งได้เลย ลองไปดู อ่ะทุกคนลองมาดู sunkiss กันก่อนที่การ์ดจะไปแล้ว
การต้องเร่งแล้วนะ
การ์ดต้องเร่งแล้ว
เที่ยงแล้ว
ทาดา 1 2 3 4 5แป๊บนึงนะ อันนี้ออกก่อน
มึงอย่าหยิบผิดนะ
sunkiss นะ ทั้งประเทศอะครึ่งประเทศต้องรู้จัก
ทั้งประเทศอ่ะครึ่งประเทศต้องรู้จัก
ฟันธงครึ่งประเทศต้องรู้จักอะแกดูนะ คนดู 1,000
ซุนแอบแตกสาวมาก
แกดูนะ
แกดูดิฉันอยู่กับใครเนี่ยฉันอยู่อย่างเงี้ยครึ่งประเทศช่ำอะไรไม่รู้ทั้งวันเลย ใช้ตอนม.ต้นแสดงว่าตอนนี้น่าจะม.ปลายแล้ว
1 2 3พูดพร้อมกันว่า
ฉลามขึ้นบก
เคยเห็นไหม ทันรุ่นไหน บอกฉันด้วย1 2 3อันนี้คือรุ่นที่1เอาออกมากองก่อน
เอารุ่นแรกก่อน ปิ้ง
นี่คือ sunkiss นะคะ ตัวที่ทุกคนตามหากันทั่วประเทศ แป๊บแป๊บแป๊บ ออกมาไว้ก่อน มันเยอะ มันเยอะมากอะ
อื้อหือ อื้อหืออื้อหือ
เยอะแบบมาเหอะใครจะแข่งกับกูอะกูว่า
อื้อหืออื้อหือ
sunkiss กูทำนานสุด
อื้อหืออื้อหือ
มา
ให้ดูแป๊บนึงว้าว
พร้อมยัง อ่ะ ทุกคนดูนะ ทุกคนดูดีๆนะ ใครทันบอกทันนะ ใครทันรุ่นไหนบอกทันรุ่นนั้นนะ ต้องบอกก่อนว่า sunkiss เนี่ยจริงๆอ่ะน้องคือกันแดดผสมรองพื้นนะ แล้วการ์ดทำตั้งแต่ยุคแรกๆเลยที่แบบคนยังไม่ค่อยแบบทำกันแดดที่มันแบบมีรองพื้น คนที่ยังไม่ค่อยแบบ ในการของการแต่งหน้า ทุกคนดูนะ อันนี้คือตั้งแต่ตอนมัธยมตอนมหาลัยนะ ใครทันบอกทันนะ1 2 3เอารุ่นแรกก่อน รุ่นแรกแบบแรกเริ่มเลยนะ
เจอ
1โอ้โหรุ่นไหนรุ่นแรกวะเนี่ย
ใช่เหรอ เอาละย้อนเวลาก่อน <laughs> เครียดอะหน้ามึงเครียดออกกล้องหน้ามึงเครียดอะ
กูจำได้ละ1 2 3รุ่นนี้ค่ะ ใครทันบ้าง ดูดีๆนะ ดูดีๆนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันก็เปลี่ยนแพ็กเกจเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะรีบไป แล้วก็รีบมารีบไป
ทันโอ้โห
โอ้โห
ไม่เอาจริงๆนะไม่ทันก็บอกไม่ทันนะ
มึง เอาจริงๆนะ ห้ามหลอกนะ
คือหมายถึงว่าใครเคยใช้แบบใครใช้จากแพ็กเกจนี้บ้าง
ใครบอก ไม่ทัน เอ้ย ใครทันบอกทัน ใครไม่ทันบอกว่าไม่ทันนะ ดูนะ นี่นะ รุ่นนี้ รุ่นฝาปั๊มดูโลโก้ดีๆแล้วทุกคนจะรู้ว่า sunkiss อะแม่งโคตรสุด
โอ้โหมีคนทันด้วย
มึง
แล้วไม่ละทันแล้วรู้ป่ะว่าการ์ดเป็นเจ้าของ
ไม่แล้วรู้ไหม ว่าการเป็นเจ้าของแบรนด์
เออผมอยากรู้คือไอคนทันนะอยากรู้ว่าพอตอนซื้อไปอ่ะรู้ป่ะว่าใครเป็นเจ้าของรู้ป่ะว่าคือการ์ด
รู้ไหมเนี่ย ไม่น่ามีคนรู้ <laughs> ไม่น่ามีคนรู้ไม่รู้อ่ะไม่มีใครรู้ก็การ
ไม่รู้ ไม่ทันไม่รู้
ไม่มีคนรู้หรอก
อ๋อมีคนรู้ด้วย
อ่ะทุกคนดูรุ่นแรกนะนี่คือรุ่นที่หนึ่งจริงๆอ่ะเขาจะมีซองเป็น tester มาด้วย
ตลกว่ะ
เป็นซอง tester ซอง tester การหาไม่เจอ
เฮ้ยตอนซื้อไม่รู้ค่ะเฮ้ยมึงไม่คนไม่รู้เยอะกว่า
มึงเชื่อกูครึ่งประเทศใช้
มึงคนไม่รู้เยอะกว่า
ไม่ทุกคนรู้ป่ะการ์ดขาย sunkiss ใช่ไหมแล้วการ์ดบอกซุงว่าการ์ดขายดีมากไอ้ซุงไม่เชื่อเว้ยจนไอ้ซุงอ่ะไปเจอรูปที่การ์ดเคยขาย
ผมไปนั่ง search
ไปนั่ง search
คือผมอะคือมันเวอร์เว้ยร้านซองอะมันเวอร์คือผมมองคือมาไม่ทันไงผมก็ไปนั่ง search ว่า
เป็นล้านซอง มึงหารูปเลยระหว่างที่กูพูดมึงหารูปเดี๋ยวไม่มีคนเชื่อ เอาเป็นว่าคนอยู่แบบรุ่นการ์ดตอนเนี้ยคือทุกคนจะรู้อะว่ามันขายดีจริงๆอ่ะต่อเสร็จปุ๊บใช่ไหมนี่คือรุ่นที่หนึ่งทุกคนดูแล้วใครทันรุ่นนี้บ้าง ตาม และรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับน้องซองอันนี้ ตาดามอ่ะใครทันบ้าง รุ่นนี้คือรุ่นที่ขายดีมากดีที่สุดเปิดตลาด sunkiss ที่สุดเป็นรุ่นที่ตอนนั้นการขึ้นมหาลัยแล้วอ่ะทุกคนดูนะอันนี้คือรุ่นที่สองเห็นปะอันนี้คือรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่หนึ่งนะอันนี้คือรุ่นที่สองอ่ะ ซองเหลือง sunkiss ซองเหลือง sunkiss ขวดเหลือง sunkiss ขวดเหลืองซองเหลืองอ่ะทุกคนดูดีๆนี่คือรุ่นที่สองเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดอีกทีเราจะไปแบบเร็วๆกัน
ไหนวะ อืม
อ่ะหนึ่งสองสามเสร็จปุ๊บ อันเนี้ยทุกคนจะต้องเคยเห็นละอ่ะดูนะ ตั้งไว้เหมือนเดิมแม่งโคตรเยอะอะ sunkiss อะการ์ดบอกเลย เหมือนแบบเซรั่มเลิฟเลยเดี๋ยวหาก่อน
เนี่ยกูเจอรูปแล้ว
ดูดิให้ทุกคนดูดิ เออมันขายดีมากตอนนั้นอ่ะ นี่ทุกคนดูอันนี้คือกล่องไอ้การยังเก็บไว้อยู่นะโห รุ่นไหนวะเนี่ย
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ดูดิอ่ะดูนะมีกล่องมีอะไรใช่ปะเสร็จปุ๊บเริ่มทำมาเป็นแบบหลอดแล้วเพราะว่าลูกค้าบอกว่าบีบแบบเนี้ย เขาแบบเวลาเขาใช้เขาแบบใช้ไม่หมดอ่ะมันจะต้องควักออกมา
อืม
ก็เลยแบบโอเค งั้นจะทำเป็นหลอดดีกว่าอ่ะทุกคน ใครทันรุ่นนี้บ้าง
หมูแม่งเยอะจริง เหมือนเซรั่มนะ
หนึ่งสองสาม ทาดามึง
มีใครทันไหม
ใครทันรุ่นนี้บอกแม่
ทันแบบซอง
อันนี้ทันไหม นี่รุ่นนี้คือฮิตมากเลยทุกคนดูที่การ์ดเคยบอกเซรั่มเลิฟไปเห็นปะหัวใจเป็นรูปการ์ตูนนี่
ทัน เดี๋ยวเรียงให้ก่อน
อ่ะดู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 
ขอฟุตบอล
นี่เฮ้ยแล้วมีกล่องอีกนะเห็นคนดู ปั๊บ รุ่นนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกันกับแบบซองแบบนี้
อืม
นี่ ตอนนี้หนูอยู่มตอนนั้นอยู่ม.1 ตอนนี้อยู่ม.6 แล้วอ่ะทุกคนดูนี่น้อง sunkiss เห็นปะอ่ะดูอันนี้มีคนทันเยอะนะเนี่ยรุ่นเนี้ย แต่ฉันว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะทุกคนจะทันรุ่นล่าสุดเว้ยอ่ะทุกคนดูนะอันนี้คือรุ่นนี้ใช่ปะไม่พอ
ไม่มีคนทันเด้อ
ทุกคนการ์ดอะเปลี่ยนกล่องตลอด
ตอนนั้นอยู่โมต้นเอง
ตอนนั้นเปลี่ยนกล่องทุกคอลเลกชันเพราะว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคนชอบแบบปลอมสินค้ากันแบบเลียนแบบสินค้าของปลอมเยอะแกก็เลยเปลี่ยนกล่องตลอดนี่แกก็เปลี่ยนกล่องมาเรื่อยๆอ่ะให้ดูกล่อง
อ๋อของปลอมของปลอม อื้อหือเยอะจริงในมือมึงเนี่ย
นี่ แกก็ทำกล่องมาเรื่อยๆอ่ะ
อืม
เนี่ยซันคิด
นี่นี่นี่อ่ะ
อ่ะซันคิด
เรียงมาเรียงมา
ซันคิดซันคิดซันคิดทุกคนก็ซันคิดมาหรือยังคะนี่ไงทันตั้งแต่ตอนนี้ตอนขึ้นมหาลัยแล้วอ่ะเสร็จปุ๊บทุกคนดูนะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทุกคนทั้งประเทศทัน
อยากให้เอากลับมาขายอีกพรุ่งนี้ 10 โมง
อ่ะ พรุ่งนี้10 โมงเจอกัน
พรุ่งนี้ 10 โมง
อ่ะเดี๋ยวดูนะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทุกคนทันกันหมดแน่นอน พร้อมยังดูดีนะ1 2 3นี่ค่ะ นี่คือรุ่น
คนคงงงอ่ะแม่งเยอะมาก
นี่ คือรุ่นล่าสุด
เดี๋ยวนะแป๊บนึงก็ขยับกัน
และนี่คือมาพร้อมกันกับแบบหลอดแบบนี้ค่ะทันเห็นไหมซุงคนทันโคตรเยอะน่ะทัน รุ่นเนี้ยทุกคนจะต้องทันอยู่แล้วเพราะว่ารุ่นเนี้ยขายไปแบบหลายแสนซอง รวมๆกันเนี่ยหลายล้านซองแล้วทุกคนแบบเยอะมากแล้วการบอกเลยว่าคนทั้งประเทศต้องมีแบบรู้จักอะเพราะว่าแบบซันคิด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 ชอบมากอะก็คือรุ่นนี้นั่นเองหลอดเนี้ยคือหลอดที่การ์ดอะยังใช้อยู่ในปัจจุบันนะก็คือทุกคนลองไปดูคลิปก็คือเนี่ย
อ่ะ หูคนทันทุกอันนี่สุด
แล้วทุกคนดูนะการ์ดใช้อะจนการ์ดตัดหลอดซุงหยิบมาหน่อยอันนั้นคือของการ์ดหมดเลยทุกคนดูเนี่ยมีกล่องเหมือนเดิมทุกคนการ์ดชอบเป็นกล่อง นี่อันนี้คือหลอดของการ์ดเว้ยเนี่ยทุกคนดูคือใช้จนต้องตัดหลอดอะ
ตัดควักตัดควัก
เนี่ยตัดแล้วควักออกมาเนี่ยทุกคนเนี่ย ตัด แล้วควักออกมาอย่างเงี้ยเห็นปะมันใช้ดีอ่ะทุกคนดู
สั่งยังไงพรุ่งนี้เปิดตัว 10โมงครับ
พรุ่งนี้เปิดตัวตอน 10 โมงเช้าค่ะกดสั่งในพรุ่งนี้นี่ไงชอบแบบนี้อ่ะทุกคนดูป๊าบป๊าบป๊าบนี่คือรุ่นล่าสุดนะคะที่เรามีแล้วเราก็แบบไม่ได้ผลิตต่อเพราะว่ามันพักเบรกโปรเจกต์ไว้อยู่แล้วเราก็ไปผลิตรุ่นอื่นๆอ่ะประมาณนี้เนี่ยทุกคนจะเคยเห็นเนี่ยเห็นว่ากล่องเนี้ยกล่องนี้คือประมาณช่วงเมษายนปีที่แล้วป๊าบนี่
10 โมงตรง
ทุกคนดูนี่คือซันคิดทั้งหมด
ทันรุ่นล่าสุดอย่างเดียว
อ่ะ วาย
เอ้าอุตส่าห์จัด
จบ ใครอยากได้เจอกันวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้มาแบบเป็นแบบซองนะคะแล้วก็แบบหลอดเนี่ยจะมาในอีก1 เดือนเพราะว่าตอนนี้แบบหลอดติดอยู่นะคะ
ซื้อได้เลยไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้สามารถซื้อได้เลยอ่ะเล่าให้ฟังก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็คนที่ไม่เคยใช้เนาะอ่ะ
อืม มันคือ
ใครเคยใช้ช่วยพิมพ์ให้พี่หน่อย ว่ามันดียังไงทำไมแกใช้ซันคิด ทำไมไม่ใช้รองพื้นตัวอื่นทำไมใช้ซันคิดบอกหน่อย
ไม่ ผม มาสงสัยคนเดียวคนที่ทันทุกรุ่นน่ะแสดงว่าตามซื้อทุกรุ่นถูกปะ
ทำไมถึงใช้ซันคิดเพราะอะไร อ่ะเพราะอะไรเพราะอะไรเราบอกกันหน่อย
ปกปิดทันทุกรุ่น
ทุกคนคือการเล่าให้ฟังก่อนอย่างแรกเลยนะคนที่ชอบ
เกลี่ยง่าย
sunkiss เนี่ยคือการชอบเหมือนกันการจะรู้ว่าทำไมทุกคนชอบ sunkiss อย่างแรกเลยตอนที่การทำตั้งแต่แพ็กเกจแรกเลยนะตอนนั้นน่ะคือการอยู่มัธยมและการกำลังจะขึ้นมหาลัยตอนการอยู่ประมาณม.5
ผิวผ่องเกลี่ยง่าย
ม.6 กำลังจะขึ้นมหาลัยเนาะการทำตัวนี้ขึ้นมามันคือกันแดดเนื้อแป้ง
อืม
คือการแค่ต้องการให้ลูกค้าใช้รองพื้นที่มันมีกันแดดด้วย
อืม
การก็เลยคิดขึ้นมาว่าแล้วถ้ามันเป็นเนื้อแป้งล่ะเพราะการไม่ชอบเซตแป้งการอยากให้มันเป็นเนื้อแป้ง
อืม เกลี่ยเลย
การก็อยากให้มันเกลี่ยเลยอยากให้มันเป็นเนื้อกำมะหยี่เกลี่ยที่หน้าแล้วมันผ่องรีบ
รีบตื่นแล้วรีบ
ตื่นมารีบเลยแล้วไปแบบไปเรียนได้เลยปรากฏว่าเราก็ทำอีรุ่นแรกขึ้นมาบุกเบิกมากกลายเป็นว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ทำขึ้นมา
เกลี่ยปุ๊บกูไปเลย อ๋อเกิดจากสนองนิดตัวเอง
เกิดจากแบบว่า pain point ของเราเราชอบแล้วมันเลยกลายเป็นว่าสินค้าเนี้ยติดตลาดที่สุดในบรรดาทุกตัวถ้าใครที่เคยฟังอะไรจะรู้ว่าตัวเนี้ยติดตลาดที่สุด
อ๋อ อืม อืมหายโคตรดี
คนจะรู้ว่าตัวเนี้ยคือดีที่สุดในบรรดา Love Potion เพราะว่ามันคือแบบกันแดดเนื้อแป้ง
ตอนนี้หนูจำได้หนูใช้ผิวเราไม่ขาวมากพอทาแล้วไม่วอกเลย
ใช่
งงผิวสวยสุด
ใช่ พอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้กาจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่าทำไมพรุ่งนี้ทุกคนน่ะต้องไปรอกดกันตอน 10 โมงเนาะก็คือทำไมแสงมันเป็นอย่างเงี้ยโอเคได้แล้วคือมันคือกันแดดเนื้อแป้งมันเป็นเนื้อแป้งที่ทาไปปุ๊บเนี่ยทุกคนหน้าเราอ่ะมันจะดูเหมือนแบบ มันดูผ่องมันไม่หนักเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้บางเกินไปมันมีความพอดีมันเป็นฟิลเตอร์กันแดดที่มันแบบกำลังพอดีอ่ะคือคนที่เคยใช้ sunkiss เท่านั้นจะรู้ว่าฉันอยากใช้ sunkiss ฉันรอ sunkiss เพราะว่าหน้าฉันผ่อง
<laughs> ได้มีคนกดบอกว่าลิฟต์มาชาติไหนคะ ใจเย็นใจเย็น
ใช้ดีจริงๆอ่ะเห็นไหมพรุ่งนี้กี่โมงคะพรุ่งนี้
ผมกำลังตามให้อยู่
10 โมงค่ะ
10 โมงเช้า
เห็นปะ นี่ใช้แล้วไม่ต้องทาแป้งใช่ใครที่แบบว่าไม่ชอบทาแป้งอย่างเงี้ย
นี่ใช้ตั้งแต่มต้นตอนนี้มหกใช้มาทุกรุ่น
โอ้ขอบคุณค่ะทุกคนคือดีทุกรุ่นคือจริงๆอ่ะมันก็คือสูตรเดียวกันนะคะแค่
อืม
up ในเรื่องของฟิลเตอร์กันแดดเฉยๆ up ต่างๆสูตรที่ทุกคนน่ะจะเคยเห็นกันเยอะที่สุดอ่ะน่าจะเป็นสูตรเจ้าตัวนี้
พรุ่งนี้เดี๋ยว10 โมงเช้าเปิดตะกร้าเลยครับเป็นตะกร้าก็ได้
ทุกคนน่าจะเคยเห็นเจ้าตัวนี้กันเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยตอนนั้นน่ะการอยู่มหาลัยแล้วตอนนั้นน่ะบุกเบิกมากขายดีมากคือเดี๋ยวการเอารูปมาให้ดูวันพรุ่งนี้มันเป็นรูปที่การอะนั่งกลางขายแบบ
อืมอืม อืม
sunkiss อะโคตรเยอะ
ดู
อีกรุ่นหนึ่งที่ทุกคนเคยเห็นกันก็คือรุ่นนี้อันนี้คือรุ่นตอนการอยู่ประมาณปี3ละตอนการอยู่ประมาณปี3ปี4อันเนี้ยคนนัดรับคนไปขายกันในมหาลัยคนไปแบบไปส่งกันตามโรงเรียนตามแบบม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือนั่นแหละทุกคนมันเป็นรองพื้นที่เนื้อแบบมีความเบาบางสบายแล้วก็ไม่หนักผิวนะคะ ตัวนี้จะสั่งในวันพรุ่งนี้นะส่วนใครที่ไม่เคยลองมาก่อนเนี่ยอันนี้คือต้องบอกตรงเลยนะว่ามันไม่ได้ปกปิดนะใครที่เป็นสิวเยอะอันนี้ตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แต่ว่าถ้าคุณอยากได้ในเรื่องของผิวผ่องในเรื่องของแบบทาแล้วรู้สึกว่าดูผิวโปร่งแสงอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ช่วยได้ดีมากเพราะว่าลูกค้าเก่าการ์ดอะเยอะมากตัว
ผิวโกล
sunkiss เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอน 10 โมงนะคะการ์ดมาเปิดตัวเจ้าตัวแพ็กเกจจริงของวันพรุ่งนี้นะแล้วก็จะมาเปิดตะกร้าใช่ใช้ดีใช้ดีมากแล้วก็พรุ่งนี้ทุกคนน่ะอย่าเสียใจนะคนไหนที่เป็นลูกค้าเก่าของการ์ดเนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ยแบบหลอดจะยังไม่ได้มานะคะเพราะว่าแบบหลอดเนี่ยติดอยู่ที่ด่านแบบหลอดจะมาหลังจากนี้1
ขายเลยหรือเปล่า
เดือนลองใช้ ประคับประคองของเดือนนี้ไปก่อน
ไม่ต้องบอกก่อนว่าแล้วทำไมถึงเปิดขายแบบซองก่อน
ก็เมื่อวานการไลฟ์สดแล้วการ์ดใช้ sunkiss แล้วลูกค้าการ์ดบอกว่าเอามาเลยเอามาก่อนเอามาก่อนเลยแบบขอก่อนกัน
ขอก่อน รีบ
ไม่เยิ้ม เอางี้ถามลูกค้าเก่าการ์ดดีกว่าลูกค้าเก่าการ์ดที่เคยใช้ sunkiss น้องเยิ้มไหมคะ น้องเยิ้มระหว่างวันไหมทุกคนบอกให้การ์ดหน่อย
ตั้งนาฬิกาปลุกแล้วค่ะพรุ่งนี้10 โมงอะมา
ลูกค้าเก่าการ์ดบอกหน่อยว่าน้องเยิ้มไหม
ซันคิดจะมาที่เมื่อไหร่พรุ่งนี้10 โมงครับมาดูกัน
พรุ่งนี้ค่ะ ไม่เยิ้มค่ะทุกคนลูกค้าเก่าเยอะมากไม่หลุดไม่หลุดเดี๋ยวการ์ดให้ดู
การ์ดอย่าหลุดนะการ ไม่ติดแมสไม่ค่ะมันดีจริงๆซันคิดระหว่างวันไม่มันยิ่งผ่องไม่เยิ้มค่ะหน้าฉ่ำผ่องสุดซันคิดไม่เยิ้มใช้ไปโรงเรียนกู๊ดมาก
เหมือน แกเหมือนคนอวยเหมือนแบบแฟนคลับการ์ดมาอวยให้ใช่ปะไม่ใช่นะบางคนน่ะไม่ใช่แฟนคลับการ์ดบางคนคือเป็นลูกค้าการ์ดจริงๆคือ
ใช้แล้วหน้าผ่องมาก
sunkiss อ่ะมันขยายฐานอะเยอะมากๆตอนการ์ดอยู่มหาลัยแล้วมันมีช่วงหนึ่งอะที่การ์ดเคยเล่าให้ฟังว่าอยู่ดีๆอะของการ์ดอะก็ติดอยู่ที่จีน เป็นแสนแสนซองเลยเข้ามาที่ไทยไม่ได้พอเสร็จปุ๊บมาถึงปุ๊บคนก็เลิกเห่อกันแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โรงเรียนจีน
มันเยอะมากแต่ว่าลูกค้าเก่าจะรู้กันว่ามันใช้ดีอะทุกคนการให้ดูเนื้อคือมันจะเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะเนื้อมันจะเป็นเหมือนแบบเนี่ยกำมะหยี่อย่างเงี้ยเป็นเนื้อแบบโทนสีแบบคือใช้ได้อะทุกสีผิวสามารถใช้ได้ยกเว้นคนที่ผิวแบบคล้ำมากๆอะไรอย่างเงี้ยจะแบบไม่ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันจะมาสูตรเนี้ยจะมาแค่สีเดียวก่อนนะคะคือสีนี้
หนูเคยเห็นเขาใช้แล้วใช้ตาม
นี่อ่ะทุกคนดูนะปั๊บ นี่ เห็นปะมันจะเกลี่ยง่ายมากคือมันจะเป็นเนื้อแบบกำมะหยี่กำมะหยี่หน่อยๆนะคะมีกันแดดด้วย SPF 50 นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือพอทาไปปุ๊บอะ1 ชั่วโมงแต่งหน้าเสร็จปุ๊บอะไปโรงเรียนใช่ปะไปมหาลัยใช่ปะ
มันจะเซ็ตเข้าที่
ระหว่างวันอะ มันเซ็ตเข้าที่มันไม่ต้องทาแป้งแล้วพอเสร็จปุ๊บระหว่างวันอะผิวมันจะผ่องเว้ย
เคยใช้ดี
มันจะผ่องมันจะมีความแบบหน้าดู
มากค่ะ
glow จังเลย
หน้าเงาไอ้การ์ดอะออกไปข้างนอกพอไว้ต่อก็ไปลองยืนกับแดดแล้วลองเปิดกล้องหน้าแล้วลองถ่ายกล้องหน้าดูคือผมมาถ่ายรูปให้มันบ่อยคือเวลาที่ไปออกแดดใช่ป่ะ
หน้าดูเงา ให้ดูอ่ะกันให้ดู
แล้วแดดมันโดนหน้าหน้ามันจะแบบสว่าง
เงาอ่ะคื
แล้วแบบผมต้องลดแสงลงอ่ะ
อมันไม่เหมือนใช้แบบพวก cushion มันไม่เหมือนใช้พวกแบบคือมันจะต่างกับพวก cushion กับรองพื้นนะตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบคนเรียกว่า sunkiss อะ
ซันคิดมันคือชื่อซันคิด
คนเรียกว่าซันคิดอะมันคือชื่อ sunkiss คือการทำให้คนอะมาเรียกชื่อกลางถึงน้องจะเป็นกันแดดผสมรองพื้นใช่ไหมแต่การ์ดคิดชื่อกลางมาเพื่อให้คนอะเรียกว่า sunkiss จนทุกวันนี้คนก็เรียกแบบ
ซันคิด
ซันคิดซันคิดเพราะว่ามันจะมีแบบ
สั่งได้พรุ่งนี้ครับ 10โมงเช้า 10โมงเช้ามาก่อนได้ก่อน
พรุ่งนี้ตอน10 โมงค่ะตั้งปลุกนะ ตั้งปลุกนะแม่ตั้งปลุกนะพรุ่งนี้มาแบบซองนะคะมาแบบตัว tester
มาช้าอด
ใช่แล้วทุกคนจะต้องแบบน่ารักจะจำได้จะรู้สึกว่าคิดถึงน้องอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทุกคนจะให้ดูเวลาการ์ดแบบไปถ่ายรูปใช่ไหมอันนี้คือรูปที่ยังไม่ได้แต่งนะเมื่อกี้มีคนบอกว่าอยากให้สอนตอนแต่งรูปหน่อยเนี่ยทุกคนหน้ามันดูแบบอันนี้คือแสงตอนมืดนะ นี่คือแสงตอนแบบตอนการ์ดไปถ่ายอะประมาณตอน 5:53 น.ปั๊บทุกคนแล้วหน้ามันยังแบบเนี่ย หน้ามันผ่องอะ นี่แหละทุกคนคือความสามารถพิเศษของเจ้าตัว sunkiss นะ นี่เดี๋ยวให้ดูตอนเซลฟี่ ชอบมาก เวลาแบบสมมติว่าทีมบอกว่าเนี่ยการ์ดวันนี้จะต้องไปถ่ายรูปนะ การ์ดก็จะแบบใช้ sunkiss เพราะว่าหน้ามันดูผ่องเล่นกับแสง ยิ่งตอนแบบตอนโดนแบบแสงอะไรอย่างเงี้ยหน้ามันสวยมากดู glow แล้วคนก็จะถามว่าใช้อะไรคะ ได้ใช้ primer ไหม ใช้ตัวไหนบำรุงคะ ตัวนี้ค่ะ อ่ะโอเค ประมาณนี้ พรุ่งนี้เจอกันค่ะทุกคนตอน 10 โมงเช้านะ เดี๋ยวให้ดู มีแบบ อ่ะ นี่ไง เนี่ย ทุกคนการถ่ายไว้ตลอดเนี่ย อันนี้คือไม่ได้แต่งรูปนะ ดูดิ หน้ามันดูพอง มันดู glow แบบ ไม่ต้องฟาดไฮไลท์อะหน้ามันดูแบบ ดูเนียน อ่ะ เดี๋ยวจะ spoil เนื้อให้ดูแบบ ทาที่หน้าผากให้ดูก่อนก็ได้ สวยมาก นี่ ดูเนียน ดูผ่อง ดู glow มากๆ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อตอนทาที่หน้าการครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ เพราะว่าจริงๆจะมาแบบพรุ่งนี้ทีเดียวตอน 10 โมงเช้า นี่ เนี่ย
โดนแดด
พอมันโดนแดดอะ
โดนแดด
หน้ามันแบบ
หน้ามันอะสว่างแล้วผมอะเป็นคนถ่ายรูปให้มันต้องลดแสงลงมานิดนึงแล้วหน้ามันจะพอดี
หน้ามันดูแบบ หน้ามัน
หน้ามันเงา
เงาอ่ะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวทาให้ดูครึ่งแบบหน้าผากก่อน แต่ถ้าใครอยากเห็นเต็มๆใช่ไหมคะ ลองไปดูตอนการ์ดแต่งหน้าก็ได้ในคลิป คือในคลิปอะมันจะเห็นแบบว่าไม่ได้เยอะมาก มันจะแค่ดูแล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันก็เหมือนแบบรองพื้นปกปิดธรรมดาใช่ไหม แต่ว่าในหลักความเป็นจริงอะเวลาที่พวกแกออกไปข้างนอกใช้ชีวิตประจำวันอะจะเห็นว่า เออ หน้ามันสวยอะทำไมผิวเรามันดูแบบ มันดูสวยจังเลยวะ ประมาณนี้
ดูฉ่ำดูฉ่ำ
อ่ะเก็บนะคะ เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ เหล่า sunkiss ทั้งหลาย เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
10 โมงเช้า
ตอน 10 โมงเช้านะ อ่ะ เดี๋ยวเกลี่ยเนื้อให้ดูนิดนึงก่อนไปวันนี้ ป๊าบ
ดูดิแบบซองอะแบบ tester อะยังไม่มีเนื้อเลยคือแม่งไม่มีแบบไม่มีจริงมันเก่ามากอะ
ขายดีมาก sunkiss เป็นอะไรที่ไม่ต้องพูดเยอะเลย เนี่ย ทันกันหมดตัวนี้ อ่ะทุกคนดูนะ อันนี้คือ การเกี่ยมมาให้ของวันพรุ่งนี้ที่จะมานี่ คือจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะที่แบบว่าไม่ถนัดใช้พวกแปรงแต่งหน้า ไม่ได้ถนัดใช้พวกฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช้มือเกลี่ยก็ได้ คือมันเกลี่ยง่ายนะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นแบบ เนื้อแป้งๆหน่อย อ่ะแต่ว่าการ์ดอย่างเงี้ย คือการ์ดจะชอบเกลี่ยแบบใช้ฟองน้ำชุบน้ำรอบนึง ใช้ฟองน้ำชุบน้ำรอบนึงมันจะง่ายกว่า มันจะทำให้ผิวอะเนียนกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ผ่อง แต่ใครที่ถนัดใช้มือก็ได้ เนี่ยทุกคนการ์ดจะทาแค่ตรงหน้าผากให้ดู เนี่ย มันเกลี่ยง่ายเว้ย มันแค่นี้ แล้วมันก็
ทาแบบน้ำผักคืออะไรวะรีวิวแบบทาแบบน้ำผัก
ทาแค่หน้าผากไงให้ทุกคนเห็นว่า เนี่ยทุกคนแค่เนี้ย มันก็ผ่อง
ดีค่ะ
แค่หน้าผ่อง
ราคาเท่าเดิมไหมคะ
รอดู
แบบซองเอาอย่างนี้แบบซองคือซื้อง่ายอย่างนี้ดีกว่า ราคาซอง
แต่หมดไหมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าลูกค้าเก่าเยอะเนาะแต่ว่าลองดูก่อน
ก็เก็บกดเก็บกด
เก็บกด
เก็บกดอันนี้สนองนิด
ลูกค้าตุนแน่เลย อ่ะทุกคนดูนะ
สนองนิดลูกค้า
ทุกคนดูนะ drop ระหว่างวันไหมลูกค้าเก่าการ์ดตอบหน่อย
อาตอบแทน
ตอบแทนการ์ดหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าการ์ด bias
มารอบนี้อย่าให้ขาดตลาดอีกได้ไหม
ลูกค้าบอกลูกค้าคนใหม่การ์ดหน่อยว่า sunkiss เขา drop ระหว่างวันไหม
อืมยาย่าบ้าบ่าไหม
ยะหยาบะบะเอือดไหม
อืมมาแล้ว
เอือดแบบเอือดไหมเอาความจริงเอือดไหม อ่ะลองดู
มาแล้ว
นี่ทุกคน
ดีค่ะ ไม่ drop
แต่ว่าเขาไม่ได้มีข้อดีอย่างเดียวนะเขามีข้อเสียเหมือนกันข้อเสียคือคนที่ชอบความปกปิดมากๆเนี่ยเขาไม่ปกปิดแล้วก็คนที่ชอบความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ดีจริง
กันน้ำอะไรอย่างเงี้ย sunkiss มันไม่ได้กันน้ำขนาดแบบไปใช้ไปได้สงกรานต์ได้ไม่ได้น้องเขาจะได้แค่งานผิว
ก็ถ้ากันยิ่งกันน้ำเยอะความฉ่ำก็ยิ่งหายไป
ใช้มา 5 ปีแล้ว sunkiss เลิศ
ไว้จะราคานี้นานไหมคะไม่น่านานมากครับ
ทาเสร็จแล้วต้องทาแป้งทับไหมไม่ทานะการไม่ทาการแบบไม่ทา
อ๋ออีกคำถามหนึ่งใช้คู่กับคอนซีลเลอร์ได้ไหม
ใช้คู่คอนซีลเลอร์คือใช้คู่กันกับคอนซีลเลอร์คือปกปิดอ่ะสมมติใครเป็นรอยสิวเยอะใช่ไหมก็คือทาคอนซีลเลอร์ ทาทับ ทาคอนซีลเลอร์เสร็จทาคอนซีลเลอร์เดี๋ยวพรุ่งนี้การมาแต่งหน้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะจะได้เห็นกันชัดๆว่าพอแต่งเสร็จแล้วมันผ่องขนาดไหนแต่ถ้าใครอยากเห็นชัดๆใช่ไหมคะก็ลองไปดูคลิปที่การเคยแต่งหน้าไว้ไปดูรีวิวก็ได้นะ ทุกคนเข้าอากูเขียนว่า sunkiss กันแดดซันคิด
เข้าอากู
กันแดดซันคิดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ไม่ดูที่คลิปที่แบบผมแต่งหน้ากับการ์ดอะไรอย่างเงี้ยแต่งหน้าลุคอะไรเงี้ย
หรือว่าใครที่ไม่เคยใช้ใช่ไหมคะลองมาดูพรุ่งนี้ลูกค้าการ์ดรีวิวก็ได้นะ
คุณการ์ดรีวิวเร็วมากค่ะร้านอื่นรีวิวแต่ข้อดีบางร้านไม่บอกว่าไม่ปกปิด
ไม่อันนี้ไม่ปกปิดไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าการ์ดซื้อไปแล้วลูกค้าทักมาด่า มันไม่ปกปิดมันไม่ได้ปกปิดคือส่วนใหญ่อะค่ะคือการต้องบอกก่อนว่าลูกค้าใหม่บางคนนะอาจจะไม่ชอบเพราะว่าน้องอะไม่ได้ปกปิดแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนเมื่อก่อนที่การขายดีๆนะเพราะว่าการ์ดเน้น target คือนักศึกษาแล้วก็มัธยมอย่างเงี้ยชอบมากเพราะว่าน้องๆเขาแบบไม่ได้มีปัญหาเรื่องสิวเยอะมากใช่ไหมคะและเขาจะชอบใช้ sunkiss เพราะระหว่างวันเวลาเขาแบบไปเรียนอย่างเงี้ยเมื่อก่อนคุณครูจะไม่ให้แต่งหน้าเยอะ
อืมอืมอืม
เมื่อก่อนคุณครูจะไม่ให้ทา cushion เดี๋ยวนี้คือ
ไม่ทาลิปไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ให้ทาลิปเมื่อก่อนคนไม่ให้ทาเลยการก็เลยคิดขึ้นมาว่างั้นเป็นกันแดดเนื้อแป้งละกันเผื่อคนแบบเอาไปใช้กันเยอะ
ครูถามทาอะไรมาหอทากันแดดทากันแดด
ใช้ซันคิดใช้กันแดดซันคิดอะไรอย่างนี้ก็
ซันคิดต่างกับบัดดี้ยังไงคนละฟิลเตอร์กันแดดครับคนละเนื้อ
คืออย่างรองพื้นบัดดี้เนี่ยเขาจะเป็นรองพื้นที่เป็นเนื้อบางเบาส่วนตัวซันคิดเนี่ยเขาจะมีฟิลเตอร์กันแดดที่เยอะมันจะมีความตึบๆหน่อยมันจะมีความแบบใครที่เคยใช้ซันคิดจะรู้ว่าเนื้อมันจะแบบคล้ายกันแต่มันจะไม่เหมือนกันตัวซันคิดเนี่ยมันจะมีความแบบ
อืม
<coughs> เขาเรียกว่าอะไรอะมีความผ่องมีความแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ
พรุ่งนี้ปล่อยกี่โมง
คนใช้ sunkiss จะต้องรู้กันน่ะ
10 โมงเช้าครับ 10โมงเช้า10โมงเช้า
เออ ใช่ ได้ก็ส่วน lip oil มาวันไหนอ่ะพี่ซุงบอกหน่อย
รีบอยตอนนี้ยังไม่มีอัปเดตเลยเพราะว่าอย่างที่ต้นไลฟ์ไปเราเพิ่งถามคือมีหลายๆคนที่เคยสั่งของมาแล้วก็ตอนนี้ก็ยังของก็ยังติดอยู่ที่ด่านอยู่
หอม กลิ่นซันคิดนะคะกลิ่นซันคิดใคร
ตอนนี้ยังไม่มีอัปเดตเลยครับตอนจริงๆอะแผนคือเดือนนี้เลยแต่ว่าตอนนี้ที่ด่านเขายังไม่ได้มีอัปเดตอะไรออกมา เลย
lip oil มาวันไหนคือการ์ดอะยังไม่สามารถบอกได้เพราะว่าตอนแรกเนี่ยการ์ดอะจะเอามาขายวันพรุ่งนี้เนี่ยวันเนี้ยวันพรุ่งนี้เหมือนกันแต่ว่าคืออย่างแรกเลยนะการ์ดต้องขอโทษลูกค้าก่อนเพราะว่าหนึ่งคือเขาอะทำเสร็จแล้วโรงงานการ์ดทำเสร็จแล้วไม่ได้แบบมีปัญหาในเรื่องของ timeline หรือ time การผลิตเลยนะคะแต่ว่าตอนเนี้ยคือเจ้าตัวแพ็กเกจอะทุกคนแพ็กเกจของการ์ดอะน้องเป็น applicator แบบหัวใหญ่แล้วแพ็กเกจการ์ดอะมันมีความกลมแล้วก็ใหญ่
มันต้องนำเข้า
มันต้องนำเข้าแพ็กเกจเนี้ยเขาไม่มีในประเทศไทยการ์ดก็เลยไม่สามารถเอาแพ็กเกจในไทยให้ลูกค้าส่งไปก่อนได้ก็เลยแบบรอเลือกที่จะรอทีเนี้ยพอเลือกที่จะรอใช่ไหมคะกลายเป็นว่าตอนนี้วันตรุษจีนแล้วประเทศที่จีนเนี่ยเขาหยุด
มันไม่มีในไทย เดือนหนึ่ง
หมายความว่า คุณ
คนจีนงี้คนจีนจะไม่หยุดเหมือนคนไทยคนไทยจะหยุดแบบวันหนึ่งเต็มที่ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ป่ะแล้วก็ช่วงสงกรานต์ก็อาจจะ3
ใช่
4 5วันติดกันคนจีนหยุดตรุษจีนคือหยุดเดือนหนึ่ง
ใช่ คนจีนหยุดตรุษจีน1 เดือนอ่ะไม่เชื่อทุกคนลองดูคอมเมนต์ในนี้ก็ได้ว่าไปแก้การไลฟ์ไปการไลฟ์ก่อนหน้านี้อีกผู้ประกอบการหลายท่านก็คือเจอปัญหาเดียวกันกับการก็คือของติดอยู่ที่จีนแล้วก็บางคนติดเป็นเดือนบางคนติดมา13
20 วันอย่างเงี้ย
วันแล้วซึ่งการ์ดเนี่ยติดมา
เป็นหนึ่งในนั้น
10การ์ดก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นผู้ประสบภัยที่ของติดอยู่เหมือนกันแต่ว่าเรารู้สึกว่า ถ้าไม่เป็นไรอ่ะถ้ามันจะมาอีกทีนึงอ่ะแล้วแบบสมมติลูกค้าแบบไม่สนใจแล้วการ์ดก็โอเคยอมรับ
แต่สีใหม่นะ
สวยนะ
แต่มาสีใหม่นะ
<laughs> สวยนะสวยแต่ว่าเราเข้าใจเพราะว่า ก็เสียใจเหมือนกันที่มันมาไม่ทันแต่เราไปเร่งอะไรไม่ได้ไงเพราะว่าเรายังต้องใช้แบบสินค้าจากในประเทศเขาอยู่เพราะว่าแพ็กเกจเขาดีอ่ะแพ็กเกจเขาแบบแพ็กเกจของไทยจะไม่ได้แบบ ได้มาตรฐานขนาดนั้นแล้วก็แพ็กเกจของไทยจะไม่มีแพ็กเกจแบบนั้น packaging โมอะไรเงี้ยมันหายากเนาะ ส่วนใหญ่ประเทศนั้นเขาแบบผลิตอยู่แล้วก็นั่นแหละทุกคนก็เลย
ก็อย่างที่ผมทาไปเมื่อกี้แหละครับก็คือสีใหม่
สีใหม่โคตรสวยทุกคนมันเป็นสีแดงส่วนสีชมพูก็มีเหมือนกันแต่ว่าสีแดงมันเป็นสีอย่างเงี้ยอ่ะทุกคนดูนะตอนแรกการ์ดจะมาขายตอนเนี้ยแหละเนี่ยทุกคนดูนะ
อ้อยตัวเดียวกัน
เนี่ยทุกคนสวยมาก นี่ดิ แล้วจะมาขายตอนตรุษจีนอ่ะเขาแบบมาไม่ทันอ่ะการ์ดแบบ
หน้าแห้งใช้เซรั่มไวท์ครับซุปเปอร์ไวท์ขวดสีเหลือง
เครียดมาก เซ็งมากทุกคนดูนะ
อยากให้มีคอนซีลเลอร์แบรนด์พี่การ์ดจัง
อ่ะแก
คอนซีลเลอร์ตามกำลังตามออกมาครับ เสร็จแล้วด้วยลองไปดูคลิปแต่งหน้าดูพี่การ์ดที่ใช้คอนซีลเลอร์นั่นแหละ
สวยมากแต่การ์ดอะไม่อยากแบบออกมาทำคลิปแล้วก็แบบลูกค้าทุกคนอะไรอย่างเงี้ยไง
อยากสั่งของให้แฟนสั่งได้ที่ไหนครับอยากสั่งทุกอย่างเลย
สีแดงสวยมากเป็นสีที่ทุกคนน่าจะชอบแต่ว่าเราเข้าใจแหละว่าแบบมันมาไม่ทันอะเราแบบไม่กล้าไปเร่งเขาด้วยเพราะว่าเขาหยุด
สั่งได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยครับ วันหยุดเขานะจะโทรว่าเฮ้ยตื่น <laughs> มาทำงาน
จริงสีสวยมากค่ะทุกคนสีสวยมากจริงๆแล้วก็ ฉ่ำกลิ่นดีเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มความสีแดงให้มันติดชัดมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนสีชมพูที่ทุกคนชอบกันน่ะการเอา feedback กลับไปพัฒนาแล้วนะคือตอนแรกทุกคนใช้ไปแล้วสีมันใสๆใช่ไหม
เขาบอกให้ stain
มันไม่ค่อย เห็นสีชมพูเราก็เลยแบบว่าไปทำสีชมพูอ่ะให้มันมี stain มากขึ้นแล้วก็ไม่เป็นชมพูแนวบานเย็นนะเป็นชมพูแบบว่าชมพูออกส้มๆนิดนึงให้สีมันดูแบบเข้ากับสีปากของ
แต่ก็ไม่ใช่ทาไปแล้วสีชมพูเลยนะมันก็คือคุณสมบัติคือ lip oil คือความเงาแต่แค่ว่าอัปเกรดจากรุ่นที่ก่อนหน้านี้
ใช่ ฝั่งลาวสั่งยังไงคะฝั่งลา
ส่งไปแล้วนะ
วส่งไปแล้วนะคะ
ลองไปเดินถามร้านดูเขาอาจจะซ่อนไว้
แต่ว่า ไม่แต่ว่าฝั่งลาวอะหมดแล้วฝั่งลาว lip oil หมดแล้วฝั่งลาวตอนนี้จะเหลือแค่พวก skincare ใช่เพราะว่าที่เหลือคือหมดแล้วเพราะว่าฝั่งลาวกับ lip oil ก็ขายดีเหมือนกันวันนี้ที่ไม่แต่งหน้าเพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายการจะทำ content แต่งหน้าจะต้องถ่ายอีกรอบนึงก็เลยแบบไม่อยากถ่ายแล้วก็ลบถ่ายแล้วก็ลบอะไรประมาณนี้แต่ว่าพรุ่งนี้มาแต่งหน้าตอนประมาณ 10 โมงเช้า แล้วก็วันนี้เป็นวันเที่ยวเนาะ ทุกคนเดินทางกันปลอดภัยนะคะ
วันเที่ยว ฉะนั้นก็ต้องเที่ยว
เดี๋ยวไปเที่ยว
ซุงใช้ลิปเบอร์อะไรคะสีสวยมาก
ซุงใช้สีแดงทุกคนลิปมันคือ lip oil สีแดงสีใหม่
ลิปออยสีแดง ลิปออยสีแดง
แบบ สวยมากดูดิ สวยมากแล้วยิ่งทากับแบบ tattoo tint นะทุกคนคือโคตรสวยดู
ชอบแบบนี้มากชอบตรงที่ว่ายอมรับ feedback จากลูกค้าแล้วก็มาปรับปรุงโดยไม่แก้ตัว
เนี่ยทุกคนดูนะ
ใช่ทุกคนทำผิดก็ต้องแก้ไอ้ดีก็ต้องแก้ไม่ดีก็ต้องปรับปรุง
ขอบคุณค่ะ นี่ เห็นปะ แล้วดีนะทุกคนที่การ์ดเอา lip oil ล็อตแรกอะมาแบบไม่ได้แบบมาเป็นแสนแท่งเนาะตอนแรกมาเป็นหลักหมื่นก่อนดีนะที่ได้ลูกค้า complain ตอนนั้นเลยว่าสีชมพูอะอยากให้มันเข้มขึ้นน่ะ
ติดสเตรนหน่อย
ติด stain มากขึ้นเราก็เลยแบบ
เปลี่ยน
ดีอะพอเราทำออกมาปุ๊บใช่ไหม อย่าเพิ่งมั่นอะว่ามันดีมากอะเราทำไปก่อนอะเราแก้ตามลูกค้าเหอะเพราะสุดท้ายคนซื้อไม่ใช่เราไงลูกค้าเป็นคนซื้อเราจริงๆมันช่วยได้แล้วก็ทุกคนลองดูนะสีแดงอันเนี้ยทุกคนลองดูว่าแบบใช้ไปแล้วว่าชอบหรือเปล่าการคิดว่าแบบยังให้คำตอบไม่ได้ว่ามาช่วงไหนเพราะว่าตอนนี้ที่จีนนะหยุดเดือนนึง
แต่คือถ้ามาก็คือมาพร้อมกันทุกสีเลย
ถ้ามาปุ๊บก็คือมาทุกสีเลยเพราะว่าเขาการส่งให้เขาส่งมาเป็นทีเดียวนะคะพรวดเลยแต่ว่าสีแดงสวยมากเดี๋ยวการสวอตให้ดู
คุ้มค่าแก่การรอ
คุ้มค่าแก่การรอคอยอ่ะทุกคนดูนะเนี่ย
นี
เหมือนนี่่เห็นว่ามันมีความแบบ
ภูมิใจนำเสนอ
ภูมิใจนำเสนอ
ออยตัวเดียวกันครับ
แล้วปากคำก็คือตัวนี้คือมันจะมีความแบบ มันไม่เห็นปากคำเนาะมันสวยอะมันแบบปากมันดูแล้วเลื่อแล้วเลื่อดูแบบดูธรรมชาติดูสุขภาพดีแบบหน้าสดใช้แบบสีแดงสีเนี้ยคือสวยมากมันเป็นแดงที่แบบ
สุขภาพดี สุขภาพดี แดงปาก